บอนไซต้นมะขาม แบบไร้ดินนะครับเด้อ อันนี้เป็นการทดลองนะพี่น้องเด้อ ก็จักสิได้ผลบ่ได้ผลเด้อ ผมก็นำกระดาษทิชชู่ แล้วก็หนังยางหรือปอฟางเชือกฟางเด้อ อันนี้ต้นนี้ผมผ่ารากนะครับเด้อ สี่ห้ารากอยู่นี่แหละ ผมสิมาสาธิตไลฟ์สดแบบยาวๆให้พี่น้องเบิ่งกัน ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวๆ น้องมันนะครับเด้อ แล้วก็มีต้นใหญ่ ต้นแม่แบบของผมนะครับเด้อ มาให้พี่น้องเบิ่งว่า ยอดต้นแม่แบบนะครับเด้อ งามบักคักเลยครับพี่น้อง ถ้าแป๊บนึง อันนี้เป็นต้นคูนะครับเด้อ น่าจะ 2-3 ปีเลยครับ น่าจะประมาณปี 65 บ่ 65 ก็ 66 เด้อ ประมาณนี้เด้อ คร่าวๆ งามคักพี่น้อง ก่อนอื่นก็หากินกาแฟหน่อยก่อน จั่งสิว่ากัน พูดคุยกัน นอนเย็นกาแฟคาแต่ว่า อันนี้ลูกเจี๊ยบมัน เจี๊ยบ สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาผ่ารากต้นมะขามบอนไซแบบ ปลูกแบบผ่ารากไร้น้ำ โอ้ ไร้ดิน ให้เบิ่งนะครับเนาะ ขุดโบกซ้ำ จั่งมัดใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้อ้นศิลปะก็สิมาผ่ารากบอนไซต้นมะขามให้พี่น้องนะครับเด้อ ก็สิมีขั้นตอนหลากหลายขั้นตอนนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ จักสิสำเร็จบ่สำเร็จเป็นการทดลองนะครับเด้อ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตกินกาแฟแป๊บนะครับเด้อ ฮ้อนครับ ฮ้อน ยังกินข้าวบ่ายเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดบ้านเฮาก็ออกหลายเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปวกน้ำแกงกำลังออกเด้อพี่น้อง โอ้ย ปิดประตูหลังบ้านให้พ่อลูก พ่อลืม โอ้ย ฮ้อนเลย ตบท้ายด้วยนมบำรุงแคลเซียม เรียบร้อย สองแก้ว อ่ะ ลุยเลยครับผม การสร้างก็สิช้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแขนผมบ่ดีเด้อครับเด้อ ก็ต้องใช้เวลา มื้อนี้ผมมีสูตรใหม่พี่น้อง สูตรใหม่นะครับเด้อ เพราะว่าผมพยายามคิดหาวิถีทางมาหลายเดือนแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าแขนผมมันใช้ได้ข้างเดียว ข้างนี้มันก็ใช้ได้อยู่ แต่มันบ่ถนัด ผมพยายามหาแบบวิธีจั่งใดมันสิผ่าได้ แล้วก็ผ่าง่าย ผ่าได้หลาย ผมเลยนึกออก เพิ่งเนาะ นึกออกได้เมื่อคืนนี่ เข็มครับผม นี่ กับผมก็บ่ทันได้ ในการจินตนาการผมคิดว่า มันต้องมีดีแท้ ผมว่า แต่ก็บ่ฮู้เด้อ มันสิมีดีบ่มีดีเด้อ พี่น้องมาติดตามเบิ่งมื้อนี้ล่ะ นี่ มันสิแม่นบ่ ผมก็ให้คำตอบบ่ได้เด้อ แต่ผมจินตนาการไว้แล้ว แต่ว่ามันน่าจะผ่านนะ จั่งใดก็มาเบิ่งครับผม สิผ่ารากแบบรอเข็ม เข็มแทงในต้นไม้แล้วก็รูด รูดให้เป็นซีกเป็นซีกนะพี่น้อง เพราะว่าต้นมะขามน้อยๆ เพาะเมล็ดนี่มันเป็นต้นไม้ที่ ใช้แบบตอนมาผ่านี่มันสิใช้ เอามีดผ่านี่มันใช้แบบเวลาที่ดนแล้วก็ละเอียดอ่อนแล้วก็มือนิ่มมือนิ่งที่สุด นี่ แต่สูตรผ่ามีดผมก็ใช้มาหลายเที่ยแล้วครับพี่น้องก็ดีอยู่ สำหรับคนที่แขน ใช้งานได้สองข้าง ของผมก็ใช้ได้อยู่แต่มันบ่ถนัดมันบ่เซาดี มันก็เริ่มเซาแหน่แล้วล่ะแต่บ่อยากอิหยังมันหลาย นะ มะขามที่เราเตรียมไว้ นี่ครับพี่น้อง ก็ไล่กันยาวๆเลยครับ เก็บมาข้างทางเลยครับโอ้ยน้ำเหี่ย แล้วก็นี่คือทิชชู่ ที่เราจะ เอามาอุ้ม เอาน้ำ เอาซับน้ำแล้วก็อุ้มไว้ เพื่อจะ ผมเคยเฮ็ดเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมันปรากฏว่า มันออกรากเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า ปีนี้มาลองอีก ครับผม จุ่มก่อน ให้น้ำมันเสร็จ ต้นไม้เราสิเหี่ยวเทน้ำลงไปหลาย จักหน่อย มาเริ่มมาเลยครับพี่น้อง ก็เสียงจักชัดบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อ ลองสูตรเข็มเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเที่ยแรกเด้อต้นแรกเด้อสูตรเข็มเด้อเป็นแนวใดเด้อพี่น้อง ก็บ่ทันรู้ผลเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลืมไปว่าต้องเอามีดผ่าก่อน ได้อยู่สี่รากทีละเข็มไปซะละ ลองเอาเข็มมาแต่ง โอ้ยแนมบ่เห็นหุ่งพี่น้อง ต้องมีไฟฉายเด้อครับเด้อ เริ่มเฒ่าแล้วครับตาก็บ่ค่อยดี แนมบ่เห็นหุ่งเลยครับ ตาบ่ดีตาบ่ดี แต่สูตรรากสูตรมีดผ่าก็ได้ล่ะสี่ราก เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว ลองต้นใหม่ดีกว่า ปรากฏว่าได้ผลพี่น้อง นี่ได้หกรากครับผม เข้าท่าตลอดพี่น้อง ต้องมือนิ่งๆ นะพี่น้องเด้อ ถ้ามีไฟฉายสิดีแฮงครับผม นี่ เข้าท่าพี่น้อง แต่ก็ต้องระมัดระวังนะพี่น้องเด้อ เพราะเข็มมีความคมครับผม เข้าท่าครับผม ต้นไหนอ้วนๆ อวบๆ ผมบ่ต้องย้านนะครับพี่น้อง นี่เข็มซอยได้ครับผม นี่ โอ้ ดีตลอดพี่น้อง นี่ ถือว่าเป็นความรู้หนึ่งนะพี่น้องเด้อ เอาละ ได้การละ เข้าท่า เข้าท่าจ้ะพี่น้อง เอากักไว้ก่อน เดี๋ยว กระดาษทิชชู่ใหม่ๆ เด้อครับเด้อ แล้วก็ เดี๋ยว จั่งใดดีวะ นี่พี่น้อง ก็ช้าเด้อพี่น้องเด้อ มือผมบ่ค่อยดีเด้อครับ แขนบ่ค่อยดีเด้อ แขนหักเด้อ พี่น้องครับ ลองๆ ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกต้นไม้ โอ้ย ม่วนนะครับเด้อ เอาปั้นงาม สร้างงาม สามารถเอาไปต่อยอดได้ครับเด้อพี่น้อง แล้วก็ต้นมะขาม แล้วก็มันเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์เด้อครับเด้อ แล้วก็เป็นต้นไม้คู่บ้านคู่เมืองเขาเด้อครับเด้อ ต้นมะขาม สามารถเฮ็ดได้หลายอย่างครับพี่น้อง ประโยชน์มากมายครับผมพี่น้อง ถ้าแขนดีๆ นี่ โอ้ย ม่วนเด้อพี่น้อง นะครับ ส่ำเราสิได้บอนไซต้นมะขามต้นหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อต้นนี้น่าจะ6รากครับผมผ่า6รากด้วย เข็ม เสียงคมชัดบ่พี่น้อง นี่ เข็มกะ แล้วแต่มักนะครับเด้อ เบอร์น้อยเบอร์ใหญ่ก็แล้วแต่มักแต่อันนี้กำลังเหมาะๆเลยครับพี่น้องนี่ ถ้าเราไปเจอต้นมะขามที่ต้นอวบๆเด้อพี่น้องเด้อ เราบ่ต้องย้านครับผมเรามีดบางเทื่อเรามีดผ่านี่ ผ่าหรือกรีด บางคนบ่ชำนาญเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิ ยากแหน่ แต่ถ้าคนเพิ่นชำนาญแล้วเพิ่นก็ง่ายครับพี่น้อง แต่ถ้าเราคิดว่าเรายังบ่ทันได้ชำนาญพี่น้องเด้อเข็มซอยได้ครับผม แทงเข้าไปแต่ต้องระวังมือเด้อพี่น้องเด้อแทงเข้าไปหรือกดใส่เขียงก็ได้แล้วก็วางทาบเขียงไว้นะพี่น้อง สมมุติเป็นเขียงเนาะเนาะ นี่ แล้วก็เอาต้นไม้วางทาบไว้ แล้วก็ตัดรากเก่าตัดรากแก้วก่อน ก็กรีดเด้อครับผมกรีด ร่อง มือผมบ่ถนัดพี่น้องมันก็เลยสาธิตให้เบิ่งบ่หลายปานใด นี่ครับ ผมก็เมื่อวานนี้ผม เอาไปจินตนาการพี่น้อง มันหลุดโบกมันบ่ผ่านนี่มาเบิ่งนำกันนี่ มันออยะโพดจั่งใดบุนี่ มื้อนี้ผมก็เลยใช้แบบรูปแบบใหม่ นี่เขาเอิ้นอิหยังล่ะนี่ คอเทปบ่อิหยังคอเทปใส ลองมาเป็นแผนให้เบิ่ง ผมก็คิดสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆเปื่อยตามประสาผมล่ะครับพี่น้อง เพื่อจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับเด้อครับเพื่อนๆเด้อ อันเก่าผมก็สิรื้อออกเบิดเลยครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ ผมจะมาเฮ็ดเป็นสวนป่า สวนป่าทดลองแบบ ปลูกต้นมะขามแบบไร้ดินเบิ่งเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่ ก็เลยอยากลองเบิ่ง สูตรใส่ดินก็ลองหลายแล้วล่ะลองเปลี่ยน สูตร นี่ ทิชชู่ ซุบน้ำแล้วก็ มัดด้วย ผ้าเทปใส แล้วก็ จุ่มจักหน่อยจุ่มน้ำ พอให้รากเขาเดินนะครับเด้อรากที่เราผ่าเด้อ พอได้มีความชุ่มชื้นประมาณนี้ล่ะ ก็สิวางไว้ในถ้วย ถ้วยน้อยๆเรานี่ล่ะ ผมก็สิได้วางเรียงกันไปหลายๆต้นนะครับเด้อเพื่อจะสร้างเป็นสวนป่า สวนป่าหรือกลุ่มกอ ผ่านไปแล้วต้นหนึ่ง เอามะขามให้เพิ่นนำเบิ่งนำแหน่ ขามบอนไซเฮา ต้นนี้เป็นต้นครูผมนะครับเด้อ น่าจะเป็นมะขามชุดแรกที่ผมฝึกหัดนะครับเด้อ น่าจะปี 65 หรือ 66 เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอันนี้บ่แม่นรากแต่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นรากธรรมชาติเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่รากธรรมชาติ ผมก็ได้เข้าลวดไว้แล้วก็คลายลวด เพื่อการผ่อนคลายของต้นไม้นะครับเด้อ ช่วงนี้ผมก็มัดรวมด่างไว้ครับผม เพื่อจะเฮ็ดเป็นสองคุ้ม ต้นนี้ผมก็สร้างมาหลายฟอร์มพี่น้อง 2-3 ปีมานี่ผมเปลี่ยนมาหลายฟอร์มครับผม จักสิไปจบอยู่ฟอร์มใดบ่ฮู้เด้อ เพราะผมก็สิเก็บเกี่ยวความรู้ไปนำนะพี่น้อง เพราะว่าต้นไม้ผมบ่หลายนะ ว่าง่ายๆ ถ้าเราบ่มีอันนี้เราก็เอาหนังยางก็ได้พี่น้องเด้อ ถ้าบ่มีสกอตเทป หนังยางใหญ่หรือหนังยางน้อยก็ได้เด้อ มา ลองเอาสูตรอิหยังดีล่ะ เอาต้นเมื่อวานก่อน นี่ผ่ารากใหม่ สี่ห้าราก เอามารื้อฟื้นใหม่ ผมก็ว่าสิลองใส่บางๆ มันสิเป็นแนวใดเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่ามันหนาโพด เปลี่ยนที่สูตร ลองแบบสูตรบางๆ มันสิเป็นแนวใด โอ้ย ลมพัด ก็ช้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แขนบ่ดีเด้อ มันหลุดเด้อเหรอวะ หลุดโบกครับพี่น้อง เป็นหยังคือหลุดโบกวะ มันหลุดโบกพี่น้อง ผมสิพันนำต้นไว้เด้อครับเด้อ ผมแก้ไขบ่ได้ ผมเลยพันนำต้นเด้อ แก้ไขไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง แก้ไขจนกว่าสิได้ความรู้ครับ บ่ยอมครับ แก้ไขบ่ได้บ่ยอมครับผม ต้องดัดแปลงไปเรื่อยๆ นี่ครับ ที่แรกบ่ล็อกนี่ มัดแต่นี่โยโย่ไว้ บ่อยู่นะครับเด้อ เพราะว่าการที่ทิชชู่มันกินน้ำแล้ว มันสิเฮ็ดให้น้ำหนักมันลงครับผม พอน้ำหนักลงแล้ว มาจับเบิ่งมันสิตกป๊อกคือเก่า ตัวนี้ผมสิแก้ไขอีกแล้ว แล้วตัวนี้เอาลองเบิ่งอีก สิแก้ไขบ่ เดี๋ยวจะน้อยเบิ่งให้มันดูดน้ำอิ่มก่อน สิแก้ไขตัวนี้ใหม่ บ่ผ่าน เอาอีก พี่น้อง ผมสิมาเว้าสู่ฟังนี่พี่น้องเด้อ มะขามต้นอ่อนๆ น้อยๆ ส่ำนี้ ผมสิมาเว้าสู่ฟังจากเหตุการณ์ประสบการณ์จริง กับที่ผมได้ทดลองสร้างบอนไซมาประมาณ 4-5 ปี จากประสบการณ์ผมก็ได้ศึกษาแบบลงมือทำ แล้วก็ใช้จินตนาการหลายรูปแบบ ผมสิมาเว้าเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งให้พี่น้องเด้อ สำหรับมือใหม่ครับผม มันสิมี อันนี้คือเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อ มันสิมีดินประเภทหนึ่งนะพี่น้องเด้อ โอ้ ดินก็มีหลายประเภท เว้าผิด ขอโทษขออภัย ดินมีหลายประเภท มีหลายชนิด มันสิมีดินทราย ดินร่วน ดินเหนียว แล้วก็ดินดี ดินดำ ดินแดง แล้วก็ดินเค็ม ดินปุ๋ย แล้วก็ดินนา ดินคูนแท ดินโพน หลาย จำบ่เบิดดอกครับ ขี้คร้านจำ แต่ว่าดินชนิดหนึ่งพี่น้อง ก่อนเราสิมาสร้างต้นไม้ บอนไซต้นอ่อนเรานี่พี่น้อง ผมสิมาบอกจากประสบการณ์เด้อครับเด้อ ห้ามเอาดินเค็มปลูกต้นอ่อนจั่งซี้เด้อครับเด้อ ตายครับผม ผมก็ปลูกตายมาหลายต้นนะครับ นี่ ห้ามเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสูตรเด็ดๆ เลยก็มีสองสูตร ที่มั่นคงและแข็งแรงและผ่านเด้อพี่น้องเด้อ คือดินทรายครับผม ดินทรายนี่อันดับหนึ่งเลยครับผม ดินทรายอันดับหนึ่งเลย นี่ โอกาสติดรากหรือเกิดนี่ 90% ครับผม นี่ แล้วถ้าเป็นดินเค็มๆ ดินเค็มพี่น้องเด้อ ดินที่คล้ายๆ กับดินที่เกิดจากขุยขี้ไก่เดือน อาจมีปุ๋ยแร่ธาตุในโตจั่งซี้นะ <coughs> นี่ เอามาปลูกนี่ตายเรียบร้อย ดินเค็มมันจะเป็นดินคล้ายๆ ดำๆ เราไปแนมมัน เราสิฮู้เลย คล้ายๆ กับใบไม้ แล้วก็ขี้ไก่เดือนมันสร้างขึ้นมาเป็นปุ๋ยนะ ถ้าเอามาปลูกนี่ตายสถานเดียวครับ ถ้าเป็นไปได้ครับ เป็นดินทรายแล้วก็เอาไปแบเบาะ หรือเอาไปทำการอนุบาลแบบนี้ก็ได้ ก็มีหลายรูปแบบครับผม บ่จบบ่สิ้น หลายรูปแบบ ผมก็สิทดลองหลายๆ รูปแบบไปเรื่อยๆ จนกว่าเราสิมีต้นไม้งามไว้ถ้าเบิ่งครับผม หาหม่องเก่าออกบ่ได้พี่น้อง ใส่บุบัดนี้ หายากซะนะบัดนี้